ก่อนที่จะไปชมความน่ารักของน้องบูม สหรัฐตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องบูมและก็น้องภูมิด้วยนะคะ ได้เป็นสองคนสุดท้ายแล้ว ในเพลงคิดแต่ไม่ถึงค่ะ น้องร้อง เต้นแล้วก็แรปได้น่ารักแล้วก็เก่งมากๆเลยค่ะ ส่วนเพลงใครคิดถึงของพี่เบิร์ดนะคะ น้องร้องได้ไพเราะ ซึ้งและเข้าถึงอารมณ์มากๆเลยค่ะ ก่อนกลับบ้านน้องยังได้ภาพ ติดไม้ติดมือกลับบ้านเป็นที่ระลึกด้วยนะคะ ยินดีกับน้องจริงๆเลยค่ะ ที่มีโอกาสเข้ารอบไปชิงในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ แล้วก็น้องได้ฝากคำขอบคุณค่ะ ผ่าน Twitter ของตัวเองนะคะ มาให้ทุกคนด้วย
ครับก็ขอบคุณครับแฟนๆที่เชียร์ทุกคนครับ แล้วก็ฝากโหวตผมด้วยนะครับอาทิตย์หน้าครับ ก็หวังว่าโชว์ในอาทิตย์นี้จะทำให้ทุกคนชอบแล้วก็ถูกใจครับ ฝากบูมสหรัฐด้วยครับหมายเลขเจ็ดครับ ขอบคุณครับ
ช่วงนี้น้องจะอัพใน Twitter ของตัวเองนะคะ รวมถึง ไอ จี ด้วยค่ะ มีแคปชั่นน่ารักน่ารัก แสดงว่าน้องเป็นคนตลกและมีมุกเยอะมากมายเลยนะคะ ไปส่องความหล่อของน้องกันค่ะ ใครบอกว่าน้องไม่หล่อนะคะ ไหนเอาปากกามาวงดูสิคะ ตรงไหนที่ไม่หล่อนะคะ น้องดูดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ น้องเพิ่งอายุ สิบเจ็ด เอง หวังว่าในอนาคตนะคะ ก็จะมีคนสนับสนุนน้องต่อไปเยอะๆค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปชมความน่ารักของน้องบูมค่ะ ตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะคะ คลิปที่เหมียวลงให้ชมค่ะ เป็นคลิปจาก Facebook ของน้องบูมนะคะ น้องน่าจะทำงานส่งคุณครูค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ตกหลุมรักเธอเมื่อแรกเจอว่าใจมันเพ้อทำลงละเมอคิดถึงแต่เธอไม่รู้ว่าเธอจะคิดเช่นไร มีบ้างไหมที่เธอจะคิดเหมือนกันสักนิดเป็นพรหมลิขิตคือคู่ชีวิตและคนอย่างฉันมีสิทธิ์บ้างไหม คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมีวิชาคาถาสะกดใจห้ามมองใครให้รักให้หลงแค่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกัน ไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอ ตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ yeah.
คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนเธอมีเวทมนต์ให้ดลใจ หรือเธอมีวิชาคาถาสะกดใจ หามองใครรักให้หลงแต่เธอคนเดียว แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกัน ไม่ใช่แค่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอ แค่เธอส่งยิ้มมา รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่าย ชอบเธอง่ายได้ ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัว ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไร ให้ฉันได้ใกล้เธอ ให้เรานั้นรักกัน เหมือนที่ฉันรักเธอ ตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอ ตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้มมา
ฝากเชียร์น้องบูมกันต่อไปเหมือนพี่ซานีบอกนะคะ
เชียร์น้องบูมด้วยนะคะ
ขอบคุณครับฝากนะครับเบอร์เจ็ดนะเบอร์เจ็ด
เอ
เอ
อลูกชายแม่ค่ะ
อ เขาเขาเคยหอมแก้มผม
เอ้ยหอมแก้มตอนเด็กๆตอนโตหอมไม่ได้แล้ว
นะครับ
อาทิตย์สุดท้ายกันแล้วค่ะ ฝากเชียร์ ฝากโหวตให้น้องบูมสหรัฐเป็นแชมป์ The Star Idol ด้วยค่ะ